การใกล้ที่ไหนสะดวกที่ไหนเรียนเชิญครับนึกถึงโตโยต้านึกถึงเคมอเตอร์ขอบคุณทาง CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนโดยคุณอดิเรกศรีประทักษ์ท่านประธานคณะกรรมการบริหารพร้อมด้วยท่านดร.พงษ์วิเศษไพฑูรย์รองประธานอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์บริษัท CPF ประเทศไทยจำกัดมหาชนผลิตภัณฑ์ CP True 5G สัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชาว True และ DTAC ธุรกิจ5ดาวอิ่มทุกที่อร่อยทุกคนโทร 028008000 บริษัท CPF Restaurant and Food Chain จำกัดบริษัท CP เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยืนซดกันใกล้ๆเลยนะครับมียาฉีดมา 500,000 บาทเลยนะครับให้กับเทียนทองแม่ยกนี้นี่มาชิงเดินด้วยนะครับมีทั้งหมัดทั้งแข้งเรียกว่ามีโต้มีบวกอยู่ตลอดมาดูนะครับว่าเพชรอะตอมเองก็ไม่สนแม่ลำตัวเป็นนักมวยเล็กๆนะครับแต่ว่าต่อยลำตัวได้หนักแรงเลยนะครับทั้งซ้ายทั้งขวา เทียนทองโดนเข้าไปทำท่าจะหยุดแต่ก็ยังมีฮึดอยู่ยาฉีดนี่ครึ่งล้านเลยนะครับถ้าพลิกสถานการณ์ได้นะครับแม่แต่ว่ายกแรกก็พลาดท่าโดนนับไปแล้วมาแล้วครับชุดใหญ่ๆชุดใหญ่ๆนะครับโอ้โหเริ่มจะย่อ กรรมการยุติการชกเลยนะครับชุดนี้โดนไปเยอะเหลือเกินครับ
โอ้โหนี่ครับมา ย้ำแค้นยกเดิมเลยครับ โอ้แต่ว่าแกก็มาเร่งเต็มที่สู้สุดเกียร์แล้วครับ อ่ะนี่ครับ ผู้ชนะนะครับก็คือเพชรอะตอม
ดูชัด ดูเร็ว ดูได้ทุกที่ ที่ Prime TV